สวัสดีครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับสวัสดีวันนี้นะครับวันเช้าวันจันทร์นะครับที่4 เมษายนปี 2565 นะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่เข้ามาจองรถกับทางร้านหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์และก็ YouTube ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับสองช่องพี่ชายพี่น้องคู่นี้นะครับ ฝากกันกด ติดตามทั้ง2ช่องด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาแนะนำอีกแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ Isuzu D-Max นะครับขอบคุณลูกค้าทางนครพนมเราคำนวณค่างวดให้แล้วส่งไปให้แล้วแล้วจะให้ไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นให้ที่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวเราจัดสรรรถให้แบบว่าเก็บรายละเอียดให้ต่างๆให้สวยงามเลยนะครับส่วนคันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo Smart Cab ปี 2010 VN Turbo 120 100ตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 VN Turbo นะครับ140ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ดูรายละเอียดนะครับให้ เรียบร้อยเลยสำหรับ Toyota Vigo เครื่อง 2005 VN Turbo คันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับสีเดิมเกือบทั้งคันมีเก็บมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับคันนี้ถามว่าเคยเก็บสีมาไหมเคยเก็บมาเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถามว่าสีดำนะครับหลายคนสงสัย จะมีร่องรอยขูดขีดไหมผมแนะนำได้เลยนะครับว่าสีดำต้องมีร่องรอยขูดขีดแน่นอนเพราะเป็นรถที่ มีรอยง่ายนะครับสีดำเป็นรถที่ว่าถามว่า สวยงามไหมรถสีดำบอกได้เลยว่าสวยงามมากรถสีดำ นะครับ รถสีดำเป็นรถที่สวยแต่ถามว่าร่องรอยขูดขีดถ้ามองอยู่ยืนอยู่ใกล้ๆจะมีร่องรอยขูดขีดเล็กๆน้อยๆอาจจะให้เห็นนะครับส่วนนะครับถ้ารถเขาทำสีมาใหม่หมดสาดสีใหม่ๆเลยจะอยู่ได้ไม่นานนะครับผมย้ำเลยว่าจะอยู่ได้ไม่นานเท่ากับสีเดิมโครงสร้างเดิมๆบางๆตัวนี้มีร่องรอยขูดขีดจริงแต่รถจะเงางามเหมือนอย่างคันนี้นะครับ Toyota Vigo 2.5 ตัว E Smart Cab Cab เปิดได้นะครับคันนี้ยางดี4เส้นภายในสวยนะครับราคา วันนี้ 300,000 กว่าๆนะครับเดี๋ยวผมแจ้งให้ท้ายคลิปให้ได้ดูเลยว่าคันนี้ลูกค้าฟรีดาวได้นะครับจะฟรีดาวก็ได้นะครับดาวเริ่มต้น 35,000 ดาว 50,000 ไม่ต้องค้ำอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกดาวแล้วค่างวดลูกค้าจะ กำหนดกับไฟแนนซ์เลยว่าค่างวด เดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์คำนวณให้ได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Vigo Smart Cab 2.5 คันนี้ถ้าใครอยากได้นะครับกดเบอร์โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ 098-598-4026 26 นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ถนนเส้นมหาสารคามไปอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ หรือว่าเส้นสารคามไปขอนแก่นนะครับ เส้นนี้นะครับ อยู่นะครับคือสารคามขอนแก่น หรือว่าสารคามโกสุมก็อยู่เส้นนี้นะครับ สารคามอยู่ที่อำเภอ เมืองนะครับรอยเขตรอยต่อระหว่างเมืองสารคามกับอำเภอโกสุมนะครับ ชื่อร้านว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ ร้านเราเป็นร้านหจกนะครับ เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ ซื้อขายรถมือสองถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เล่มกรรมสิทธิ์โอนได้ทุกอย่างนะครับ เสียภาษีถูกต้องโดยตามกฎหมายนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ทางร้านเรารีวิวแบบชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราแบบชัดเจนกับลูกค้าไปเลยนะครับ ทั้งเรื่องราคานะครับ สภาพรถต่างๆ แต่ที่แน่ๆ ผมดูให้ลูกค้าได้ดูรถคันนี้ก่อนเลยนะครับ Vigo Smart Cab คันนี้ปี 2010 หรือว่าปี 53 นะครับ เครื่อง 2005 VN Turbo มาดูกันชนหน้านะครับ ตัวกันชนหน้ามีร่องรอยเรารีวิวให้เห็นก่อนที่เราจะไปเก็บงานให้ลูกค้านะครับ ถามว่าเก็บงานไหมเก็บแน่นอนนะครับ เก็บให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ กันชนหน้ามีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับฝั่งนี้นะ แต่ฝั่งด้านนี้นะครับ จะไม่มีนะครับ นี่นะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ส่วนไฟตาหน้าไม่เหลืองนะครับ มีการกรอบโครเมียมใส่แต่งให้เรียบร้อย เป็นหน้า Smart Cab นะครับ ตัวนี้เป็น Smart Cab แท้นะครับ โรงงานปี 2010 เลยนะครับ ส่วนมาก Smart Cab ปี 2008 เขาก็ขาย 300,000 กันกว่า ตอนนี้ปี 2010 ปีใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ แล้วด้านแก้มด้านข้างนะครับ ดู บางๆ ความเงางามนะครับ ฝากระโปรงนะครับ นะครับ นี่คือความเงางามสีดำนะครับ อาจจะมี เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างพวกรอยมาลงแมลงอะไรต่างๆนะครับ สีดำตัวนี้นะครับ อย่างนี้เห็นไหมนะครับ นี่เล็ก ๆ อย่างเงี้ยเนี่ยครับ เนี่ยคือลักษณะที่ว่าถ้าทำสีดำถ้าสีดำถ้าเราทำสีนะครับ มันจะเป็นรอยด่าง ถ้าเราปล่อยแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวนี้เห็นไหม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนกระจกมาที่กระจกต่อเลย กระจกเป็นกระจกโตโยต้าเดิม รถไม่เคยชนแน่นอน กระจกไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนแน่นอน 100%นะครับ กระจกโตโยต้าเดิม รหัสโค้ดทุกอย่างเหมือนเดิม โครงหลังคานะครับ สีเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยบุบนะครับ หลังคาไม่มีรอยบุบนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังคาไม่มีรอยบุบนะครับคานเสานะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้สีเดิมโรงงานนะครับ อันนี้เดิมโรงงานกระจก ตัวนี้นะครับ เป็นกระจกโครเมียมนะครับ ใสงามสวยนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพ 100% เต็มนะครับ ก็คืออยู่ในที่ระหว่างว่าลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหม เงางามดูสะท้อนแสงนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ โอ้ทำไมอ้วนจังเลยเนี่ย ต้องลดน้ำหนักแล้วผม นะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ กระจกด้านข้างนะครับเป็นเดิมแท้แน่นอนดูภายในนะครับผมให้ดูภายใน นี่คือรถภายในเก็บทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับดูนะครับวันนี้ภายในนะครับเห็นไหมไม่มีตำหนินะครับภายในสวยมากนะครับน็อตไม่ขยับนะครับตะเข็บข้างเดิมๆดูนะครับสีเดิมๆสวยๆเลยนะครับ <coughs> ถ้าใครมองหารถเดิมๆแบบนี้ แนะนำเลยนะครับคันนี้เดิมๆนะครับดูภายในนะครับตัวนี้เป็นชุดหุ้มเบาะนะครับเป็นชุดหุ้มนะครับมันเป็นผ้าเหมือนเดิมนะครับข้างในมันเป็นผ้าเบาะเดิมนะครับเห็นไหมตัวนี้เป็นชุดคลุมเฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้หัวกลมหัวเกียร์ไม่ลอกคันโซลทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2005 ตัว E นะครับ ดูนะครับดูร่องรอยตะเข็บทุกอย่างเดิมสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเดิม Smart Cab นะครับ แล้วก็ที่มันเปิดมาปั๊บนะครับ น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับเบาะแคปนะครับดูนะครับอย่างสวยนะครับหลังคานะครับไม่มีรอยนั้นเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหมครับคือสภาพภายในนะครับนี่คือสภาพภายในที่สวยมากนะครับเก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุมทุกจุดไม่มีร่องรอยด่างดำของนะครับดูนะครับ มีไหมนะครับดูนะครับดูดีๆนะครับนี่นะครับดูให้ลูกค้าได้เห็นกันจะๆเลยนะครับดูพื้นพรมนะครับดูพื้นพรมนะครับร่องรอยไม่มีสะอาดมากนะครับผมจะรื้อพรมให้ดูนะครับเปิดให้ดู เนี่ยนะครับคือรถสภาพนะครับเห็นไหมนะครับพื้นพรมภายในสะอาดมากดูสังเกตดูง่ายๆนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีดินเลยนะครับเราไม่ใช่แค่ล้างอัดฉีดธรรมดาเราถอดมาล้างทุกสิ่งทุกอย่างหรือออกมาทำความสะอาดใหม่หมดนะครับช่องแอร์นะครับดูนะครับนี่นะครับไม่มีฟงไม่มีฝุ่นนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับทุกอย่างอันนี้สีเดิมนะครับถ้าเจ้าของเดิมนะครับ เดี๋ยวผมดูให้อันนี้เป็นรถกี่มือแล้วเนี่ย ลำดับที่เท่าไหร่อ๋อนะครับ เดี๋ยวผมดูให้อาจเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ ใช่ไหมเนาะใช่ไหมเนาะ ปั๊บนะครับเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลูกค้า ปั๊บนะครับ เป็นรถนายตำรวจนะครับอดีตเป็นรถนายตำรวจนะครับนายทหารนะครับ เป็นร้อยตรีนะครับนะครับ คันนี้นะครับ อยู่ที่เมืองมุกดาหารนะครับเจ้าของเดิมมุกดาหารนะครับ น่าจะเป็นเล่มเดิมแท้นะครับอาจจะเป็นเจ้าของเดิมมือเดียวนะครับคันนี้เพราะผมดูในหน้าเล่มลำดับที่1เลยนะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะเป็น ใช่นะครับอาจจะเป็นนะครับลำดับที่1นะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นมือเดียวป้ายแดงก็ได้นะครับคันนี้ หรือว่ายังไงเดี๋ยวผมดูเช็คเล่มในห้องอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่รถสภาพคันนี้เป็นรถนายตำรวจเดิมนะครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับคันนี้นะครับสภาพภายในพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้ด้านข้างนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ฟังเสียงบางๆร่องรอยขูดขีดมีไหมมีนะครับ มีนิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ อันนี้รอขัดสีอีกหนึ่งรอบนะครับ ขัดสีขัดอะไรทุกอย่างนะครับ แล้วก็ด้านท้ายมีตำหนิรอยขูดนะครับ นี่นิดนึงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปเก็บงานให้นะครับ ตัวขูดท้ายเนี่ยนะครับ ส่วนไฟท้ายมีฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับ Smart Cab สติกเกอร์สีเดิมทั้งคันนะครับ ฝาตัวนี้มีนะครับ มีปิดนะครับ กาวมันลอกออกเดี๋ยวผมเอาติดมาให้นะครับ ติดให้อยู่นะครับ ตัวนี้มีนะครับ ท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ดูนะครับ ท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ดูร่องรอยนะครับ ไม่มีนะครับ เห็นไหมไม่มีการชนเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ถึงล่างเลยนะครับ พื้นกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีการลงแว็กนะครับ เอาแบบเดิมๆแบบนี้ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ ว่ารถสภาพแบบ ยังพื้นสีกระบะยังสวยอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ด้านข้างเดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ ตัวนี้สีเดิมเลยนะครับ ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ ตัวด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีตำหนินะครับ สีไม่มีตำหนิเลยนะครับ ก็คือสภาพ ฟังเสียงนะครับ บางๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้ สวยเลยล่ะครับซื้อว่าสวยเลยนะครับ อันนี้ไม่มีร่องรอยการทำสีมานะครับเห็นไหมลื่นดีนะครับ ลื่นมากเลยนะครับ ตัวนี้กระจกเดิมทุกบานนะครับ มั่นใจได้กระจกเดิมทุกบานนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ เดี๋ยวผมลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราดูรถจบก่อนเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ลูกค้าทราบนะครับ ตัวนี้ด้านข้างเดิมหมดนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหม ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ด้านข้างเดิมหมดเลย อยากให้ดูภายในสวยมากนะครับ ผมบอกได้เลยว่าภายในนี้สะอาดมากเลยนะครับ ก็คือเก็บงานทุกอย่างเรียบร้อยนะครับคันนี้เหลือเฉพาะเก็บสีด้านนอกที่มีร่องรอยขูดขีดที่ว่าลูกค้าอยากให้ทำให้ก็ได้ หรือไม่เก็บก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็เป็นกระจกระบบพับได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น safety lock ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ safety lock แล้วก็กระจกนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มนะครับปุ๊บ นี่นะครับ พับเข้านะครับ ปั๊บนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็กดพับออกนะครับ กดออกได้นะครับ นะครับปั๊บกระจกขึ้นใช้ได้งานได้หมดนะครับแอร์เครื่องเสียงใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ อันนี้สภาพเราทำให้เรียบร้อยเก็บงานให้แน่นอนนะครับ มาดูนะครับ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างสำหรับ Toyota Vigo Smart Cab คันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน 100% นะครับ นี่นะครับ แผ่นฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนของโรงงานนะครับสภาพฝากระโปรงเดิมนะครับ แล้วก็นะครับซุ้มหน้านะครับซุ้มหน้าเดิมหมดนะครับไม่มีร่องรอยการ ชนแล้วก็เคาะพ่นสีใหม่นะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาปี 2010 แท้นะครับตัวนี้เครื่องแห้งดีมากนะครับไม่มีน้ำมันซึมนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ดูช่วงล่างเดี๋ยวผมจะให้ดูก็ได้นะครับเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดหน้าร้านนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่เปลี่ยนน้ำมัน power ออกนะครับแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นตอนนี้ผมไล่ระบบน้ำอยู่นะครับตอนนี้คือเราเปลี่ยนน้ำเดิมออกแล้วนะครับก็ตอนนี้กำลังจะใส่น้ำยาหล่อเย็นโตโยต้านะครับเพราะผมรถทุกคันเราต้องเปลี่ยนระบบน้ำยาหล่อเย็นโตโยต้าให้ลูกค้าทุกคนนะครับทุกคันเลยนะครับ น้ำมันพายเบรกนะครับใช้งานไม่เยอะนะครับน้อยนะครับ ABS นะครับดูนะครับห้องเครื่องไม่มีซึมนะครับผมบอกได้เลยไม่มีซึม นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดน้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีซึมนะครับคานหน้าเดิมนะครับน็อตแผ่นฝากระโปรงเคยขยับไหม เคยขยับนะครับน็อตฝากระโปรงขยับนะครับเคยทำสีนะครับเคยเก็บสีมาฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เดิมเดิมเดิมมาหมดเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าเดี๋ยวลูกค้าบอกว่า เสียงเครื่องอาจจะดังก๊กก๊กเก๊กนะครับแต่เราจัดสตาร์ทให้ลูกค้าได้ดูเลย นะครับดูนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 290,000 กิโลนะครับคันนี้ ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับเป็นรถนายตำรวจเดิมนะครับ อันนี้เป็นรถนายทหารหรือเปล่ารถนายทหารนะครับค่ายสีหาเดชาชโยชน์นะครับคันนี้ดูนะครับเจ้าของเดิมโลโก้ยังอยู่เลยนี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับดู นะครับ นี่นะครับ เอาวันนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดหน้าร้านนะครับหน้าเช้าเพราะตอนเช้าๆอยู่นะครับก็ขออภัยด้วยแต่ถามว่าช่วงล่างดีไหมดีแน่นอนนะครับแม็กสวยยางดี4เส้นนะครับ ตัวนี้นะครับแม็กสวยยางดี4เส้นนะครับแล้วก็มีตำหนิตรงไหนบ้างวันนี้เดี๋ยวผมชี้แจงให้ดูเลยนะครับตำหนิที่แรกนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับลอกนิดนึงนะครับ2นะครับ2ก็คือตรงที่ กันชนหน้านะครับมีร่องรอยขูดขีดนะครับเล็กน้อยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ลำดับที่3นะครับก็คือ อยู่นี่นะครับอยู่นี่นะครับ3นะครับ3จุดนะครับ3จุดนี้นะครับเราอยากให้ลูกค้าว่าจะให้เก็บงานให้ไหมก็เก็บได้นะครับหรือว่าลูกค้าจะไม่เก็บก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับอันนี้ราคานะครับเดี๋ยวผมมาฟังราคากันเลยดีกว่าสำหรับ Toyota Vigo Smart Cab คันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับแท้แน่นอนภายในสวยสะอาดนะครับเครื่อง 2005 VN Turbo ราคาผมตั้งไว้ที่ 395,000 นะครับสำหรับ Toyota Vigo ปี 2010 นะครับปี 53 คันนี้ ราคา 395,000นะครับ Smart Cab นะครับ 395,000 ตัวสูง Prerunner นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมลูกค้าดีฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าไม่มีประวัติ ดาวน์ที่ 50,000ถ้าลูกค้ามีประวัติการผ่อนมาเล็กน้อยดาวน์ 35,000นะครับ ไม่ต้องค้ำนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดเป็นเงินสดลดได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถลองขับดูได้นะครับ คันนี้ 395,000 เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-5984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ ราคา 395,000 สำหรับ Toyota Vigo Smart Cab คันนี้ เครื่อง 2,500 นะครับ ตำหนิอยู่แค่ 3 จุดนะครับ มีคือหูกระจกนิดนึงนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านกระชนหน้านิดหน่อยนะครับ อันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้น้ำมันเครื่องไม่มีซึมแม้แต่หยดเดียวผมรับประกันให้ ถึงผมไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ดูช่วงล่างให้ลูกค้าได้ดูก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าผมดูให้ดูนะครับ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้เปิดหน้าร้านออกไป เพราะผมจะเดินทางไปส่งรถที่จังหวัดนครพนมนิสสันนาวาร่านะครับ เพราะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว ลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถดูไปหาลูกค้าก็ฝากดูคลิปด้วยนะครับว่าเราไปส่งที่ไหนนะครับ ก็ฝากดูคลิปด้วยนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมสวยเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เลยนะครับ ราคา 395,000 เงินสดลดได้นิดหน่อยนะครับ จะเป็นเงินดาวน์เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าดีฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้า มีประวัติการผ่อนนะครับ ก็ดาวน์ที่ 35,000นะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะไม่มีคนค้ำหรือว่าไม่อยากยุ่งยากกับใครซื้อคนเดียวได้ไหม ดาว 50,000 จบไม่ต้องค้ำบัตรประชาชนใบเดียวกับสำเนา ทะเบียนบ้าน แล้วก็สลิป ไม่ใช่สลิปสมุดบัญชีธนาคาร แล้วก็อาชีพเราทำอะไรเท่านั้นครับ ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับจัดไฟแนนซ์ที่ทางร้านหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ลูกค้าติดเครดิต ติดบัตรอีออนติดเครดิตอะไรต่างๆ กู้ได้เหมือนกันออกได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องดาวเพิ่มเติมมากกว่าคนธรรมดาปกตินะครับ ถ้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0985984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ Vigo Smart Cab คันนี้ปี 2010 นะครับ คันนี้จะอยู่นานไหมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เครื่องดีจริง ยกนิ้วโป้ให้เลย รับประกันการันตีให้นะครับ ถ้าไม่สวยจริง ไม่การันตีให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน 100% กระจกเดิมทุกบาน ไม่เคยพลิกคว่ำไม่ชนหนักแน่นอน นะครับ ทุกอย่างเดิมๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูช่วงล่างด้วยคลิปต่อไปหรือว่ายังไงก็รอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Vigo 2.5 Smart Cab VN Turbo ราคา 359,000 บาทนะครับ ราคานี้ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเงินดาว ถ้าเป็นเงินดาวน์เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าดีฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้ามีประวัติ ดาวน์35,000ต้องมีคนค้ำถ้าลูกค้าไม่มีประวัติ ดาวน์50,000ไม่ต้องค้ำจบเลยนะครับ งวดอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 ถึง 7,000 กว่าบาทเร็วนี้ เลือกงวดได้จะเอา 5 ปี 6 ปี 7 ปีอยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจ เราคำนวณงวดให้ก่อนที่จะเซ็นไฟแนนซ์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Vigo Smart Cab คันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ